ริกา ค่ำคืนนี้พี่ร้ายที่สุขหัวนอนขอเพียงพักผ่อนสักคืนเถิดนะแก้วตา เพียงอาศัยคางสั่งสางพี่ก็จะลา สงสารสาริกา ที่มาควงคำคำบอก นาสมเพชโอ
สวัสดีครับ ทดสอบ ชุดอนาล็อกนะครับ ของ System BSS นะครับ ข้างบนจะเป็น compresser นะฮะ เราลิงก์สัญญาณจากนี่นะครับกล่องบลูทูธมาตรงๆนะฮะ ไม่ได้ mix นะฮะเข้ามา compresser นะฮะ4 channel แล้วก็ส่งออกมาที่ crossover นะครับรีเล่น2ทางนะครับ ต่อ mid high อยู่
ต้องขอพินบอยบินด้วยใจอาวรณ์ หน้าที่พักผ่อน ไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดลมไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอน สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับผมและสวัสดีทีมงาน ทางคณะท่านเจ้าภาพด้วยนะครับทักทายกับผมในช่วงผลงานเพลงช้าๆในช่วงแรกๆนะครับในช่วงหน้าสนุกสนานกันต่อนะครับ